Salute the Smasher. Siberian Beast.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลง mod G T A San Andreas กันอีกแล้วนะครับ โอเค part นี้ก็เป็น part ที่สี่กันแล้วนะ โอเคนะครับ mod ในวันนี้มี mod อะไรนะครับ ก็มีอยู่ห้า mod ด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อ่าเอา skin เลยนะครับ นี่ skin G T A V ใน G T A V นะครับ โอเค ก็ไปหาโหลดในเว็บที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ใครหาไม่เจอก็เดี๋ยวบอกนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวโหลด mod ให้เลยนะครับ โอเค เข้าไปนะ แล้วก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ เนี่ย ให้คุณเข้าไปตัวแรกนะ แล้วก็ไปที่ G T A San Andreas User File ตัวนี้นะครับ ให้คุณนะครับทำการไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Document นะครับผม แล้วก็ไปที่เอ่อ G T A San Andreas User File นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณลากไอตัวเนี้ยทั้งหมดนะครับ Copy มาเลย แล้วก็เพจลงไปเลยนะครับ เพจลงไปเลย กดติ๊กถูก yes กดติ๊กถูก โอเคนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ไม่ต้องสนอันบน อันบนเดี๋ยวผมจะสอนลงท่าเดินท่าวิ่งมันแบบ จี ที เอ V เลยนะ ไม่ต้องไปสน ต่อไปไปที่ Text นะครับผม กดไปที่ Directory ที่คุณเก็บเกมไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ Text นะครับ แล้วก็ Copy ไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพจลงไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ skin นะครับ โอเค คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป มันจะมีสองตัวเหมือนเดิมคือ Data กับ Model พูดง่ายๆนะครับ ก็ Backup ไฟล์ไว้นะครับ Backup ไฟล์ Player ไว้เลยนะครับ แต่ผม Backup ไว้แล้วนะครับ ลืมไป โอเค นะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะไม่สอนหลักการในการ Backup ก็คงจะรู้กันดีอยู่นะครับแต่เฮ้ย นะครับว่าทำยังไง เออ ใจเย็นๆนะ <laughs> พูดอย่าเร็วเกิน โอเค Copy แล้วก็เพจลงไปเลยนะครับผม โอเค เรามัน Copy แป๊บหนึ่ง เคสตัวต่อไปก็คือ Data นะครับ เนี่ย Data จากการที่หายหน้าหายตาไปนานเพราะมัวแต่ยุ่งนะ เอ้ย มัวแต่ไปเล่นสงกรานต์นะครับผม โอเค นะ วันนี้ว่างๆนะครับ โอเค ก็ลงเสร็จแล้วในส่วนของ skin ซี เจ ของเราเป็น skin GTA ห้า นะครับ ต่อไปนะเป็นอันแรกเลยนะ ก็คือ mod อะไรเนี่ย จี ที เอ V เนี่ย mod mod อะไรวะ อ๋อ Animation นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปเป็นแบบท่าเดินท่าตายอะไรเงี้ย เหมือนจริงขึ้น คือเวลายิงตำรวจเนี่ยผมลองเล่นดูแล้วนะฮะ ตำรวจจะมีการบาดเจ็บด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ mod นี้ เปิด ไอ เอ็ม จี Editor หนึ่งจุดห้า นะครับผม แล้วก็ไปที่ไฟล์กด Open นะครับ แล้วก็ไปที่ Directory ที่คุณเก็บ mod เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ Directory ที่คุณเก็บ mod เออ ไปที่ Directory Directory ที่คุณเก็บเกม เออ ไอ้เหี้ย ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> พูดผิดนะ โมเดล จี ที เอ สาม เอ็ม จี เหมือนเดิมนะครับผม กด Open นะครับ อ่า จากนั้นให้คุณกดลูกศรลงนะครับผม แล้วก็ไปที่ Directory ที่คุณเก็บ mod เอาไว้นะครับ อ่า mod จี ที เอ เนี้ย เนี่ย เข้าไปที่โฟลเดอร์แรกนะครับ แล้วก็คลุมให้หมดนะครับ แล้วก็กด Open กด Save เอาไว้นะ อย่าลืม Backup ไฟล์ไว้นะครับ ถ้าตัวเกมเสียผมไม่รู้นะครับ โอเค กดก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นตัว G T A San Andreas นะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่หลายตัวไม่ต้องตกใจนะว่าลงยังไง กดคุมทั้งหมดไอ้สามตัวนี้ก่อนนะครับ ลากลงไป กดติ๊กถูก กด yes กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด weapon อันแรกเลยนะ กดติ๊กอันแรกเลย โอเค ส่วนไอ้ไอทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถามว่าถามว่าลงอันไหนนะครับ ไปที่ Data นะครับผม แล้วก็คุมเนี่ยทั้งหมด แล้วก็ Copy มันมา เพจลงไปเลยนะครับ ก็แค่นี้นะ ในส่วนของ Mod Animation Mod Lador นะครับ โอเค ก็ลงง่ายอยู่นะ ไม่ลงยากอะไรมากมายนะครับ ต่อไป G T A ห้า H U D อันนี้เขาเพิ่งอัปเดตใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ โอเค พอคุณแตกไฟล์มา มันจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับผม ให้คุณไปที่ img editor เหมือนเดิมนะ กดลูกศรลงนะครับผม ก็กดที่ desktop แล้วก็ไปที่ mod G T A San Andreas ก็ G T A ห้า H U D นะครับผม แล้วก็กดเข้าอันแรกนะครับ Radar นะครับผม กดเออคุมทั้งหมด กด Open นะครับ แล้วก็เซฟไปเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผม ต่อไป G T A ห้า H U D นะครับ New Gen อะไรของมันเนี่ยที่มันเขียนไว้ ไปที่ G T A V Radar Icon นะครับ จะมีตัว H U D อยู่หนึ่งตัวนะครับ ให้ไปที่โมเดลแล้วก็กดเพจลงไปนะครับ โอเค จากนั้นให้คุณกดกลับไปที่เอ่อ G T A ตัวที่สองนะ คืออะไรนาพาสต้าดู G T A San นะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วก็กด Copy มันมานะครับ แล้วก็กดเพจลงไปใน Directory ที่คุณเก็บเกมไว้เลย อ่า แล้วกด refresh กันแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ อันนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไป mod ต่อไปเป็น mod Zoom G T A V นะครับผม คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป Creo นะครับ เนี้ยคุมทั้งหมดนะครับ ก็ Copy มันเอาไปไว้ใน Creo นะครับ กดเพจลงไปเลย โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ กดลบไปเลย ต่อไปใช้ img editor อีกแล้วนะ กดลูกศรลงนะครับผม แล้วก็แตกไฟล์ตัวนี้ก่อนนะ เป็น mod อาวุธนะครับผม โอเคนะครับ ก็ไปใน directory ที่คุณเก็บ mod เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม อ่าเนี่ย จี ที เอ สาม ดอท ไอ เอ็ม จี แล้วก็คุมทั้งหมดนะครับ กด Open ไป แล้วก็กด Save โอเคนะ เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการลง mod G T A San Andreas อ่ะ วี สี่ ของผมนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับ โอเคนะ ก็เข้ามาในเกม จี ที เอ San Andreas ของคุณนะครับ ก็จะเห็นว่า skin ของคุณเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า อาจจะแหลกหน่อยเพราะว่าผมใช้หน้าจอเป็น Windows Mode นะครับผม โอ้โหเหี้ยแหลกชิบหายเลยนะ ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปในบ้านดีกว่านะครับ เพื่อความจะได้ไม่ต้องแหลกนะครับ โอเคนะ พอคุณ เอ่อ เข้ามานะครับผม ก็ที่แหลกเพราะว่าผมใช้ อี เอ็น บี แบบ Medium นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะ จะ ก็จะเห็นว่าหน้าตาเราเปลี่ยนไปนะครับผม อ่า แล้วก็อาวุธที่ผมลงไปเนี้ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็กดคลิกตรงกลางเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นอาวุธเหมือนเดิมเลย กดคลิก คลิกขวานะครับ ก็จะซูมนะ เนี้ย ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค ต่อไปนะ ชุดนะครับผม อ่า ในเรื่องของชุดนะครับ ถามว่าชุดนี้มีชุดดีๆหรือเปล่านะ ก็มีนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูละกันนะ เอาอะไรดี ผมเอาแฮทละกันนะครับ ว่า skin นี้ผมชอบมากนะครับ skin เขาตัวเต็มเลยฮะ skin จี ที เอ ห้า จี ที เอ V อ่ะ เออ แบบตัวเต็มนะครับ แบบเขาอัปเดตมาดีมากอ่ะ เออ นะครับผมเนี้ยก็จะมีหน้ากากเท่ๆ พวกหน้ากากมอเตอร์ไซค์เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมชอบมากเลยนะครับผม โอเค ชิปสิบสองแป๊บ โอเค ต่อไป hockey mask นะครับ ลองดูซิเป็นอย่างไร เนี่ยก็จะแบบสวยขึ้นนะครับ มีแถมมาด้วยนะ เนี้ยก็ เออ เนี้ย อะไร monkey mask อะไรอย่างเงี้ย นะ ก็จะมีแถมมามั่งนะครับ อุ้ยเฮีย bug <laughs> ก็จะมี bug ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่มีนะครับผม เนี่ย โอ้โหเฮียใส่แว่นด้วย ทุเรศใช่ไหม นะ เนี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอ remove ขอ remove ก่อน remove remove hat ก่อนนะฮะ remove hat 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 เออ อ่า แป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยว remove ไอ้นี่ด้วย แว่นตานะครับ ว่าผมชอบมากเลยหน้ากากลิงนะ เท่ใช่ไหม นะ ก็จะมีชุดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ เป็นชุดที่ดีเลยนะ ผมชอบมากนะ ใน skin ตัวนี้นะครับผม อ่า ก็ เดี๋ยวมา โอเค นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะในวันนี้ก็ แมปที่ผมบอกว่ามันอัปเดตไปเนี่ย ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับ ว่ามันอัปเดตยังไง ก็คงจะสังเกตอยู่นะครับ แต่ผมจะไม่ออกไปด้านนอกละกันนะครับผม ถ้าต่อสู้นะครับ เนี้ย เดี๋ยวดูฟุบฟุบ เนี้ย ถ้าต่อสู้ก็เวลากดที่ขวาแล้วก็กด F แล้วก็กดซ้ายนะ ในการต่อย มันจะเปลี่ยนไปนะครับผม โอเค เนี้ย มันจะต่อยประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ในส่วนของตรงนี้ นะ ก็เป็น mod ซูม ส่วนไอ้ mod รัดดอที่ผมบอกก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลากัน ไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ ก็แนะนำ mod เล่นๆนะครับ ลงสอนลง mod เล่นๆ ต่อไปนะคะจะเป็น เอ่อ การ cast จี ที เอ เล่นนะครับผม หรือเกม Resident Evil เอ่อ ภาคสอง ภาคอะไรวะ ที่มันเพิ่งมา เออ นะครับ โอเคนะ ไว้เจอกันนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าใครถูกใจนะ อย่าลืม โอเคครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ที่เมื่อกี้ตอนถ่ายมันแหลกนะครับผม โอเคนะครับ ก็มารีวิว mod กันเลยดีกว่า mod ที่ ผม ได้บอกท่านผู้ชมไปนะครับ ที่เวลายิง mod รัดดอ เออ พูดง่ายๆนะครับ เวลายิงแล้วบาดเจ็บ นะ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ต้องขออภัยที่เมื่อกี้มันแหลก นะ โอเค ก็ไปหาวิธีแก้มาก็หายแหลกเลยนะครับ นะ แมปอัดไม่โหลดนะ <laughs> ไปลงอะไรไว้เยอะแยะนะครับ โอเคนะครับ ก็คือมอดมาไอ้ที่ผมบอกไปอ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวผมเขียนสูตรแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ก็มอด มอด มอดรัดดอนะครับผมเนี้ย ตายสิวะ เนี้ยบาดเจ็บมันก็จะนอนอย่างนี้นะ ก็คือมันจะลุกมาทำอะไรเราไม่ได้อีกเลยนะครับผมยกเว้นถ้าเราไปยิงมันซ้ำนะ เนี้ยมันก็จะลุกแล้วก็นอน <laughs> เหมือนตายนะครับ <laughs> โอเค บางครั้งนะครับ ถ้ามันบาดเจ็บแล้ว อย่างเช่นตำรวจเนี่ยบาดเจ็บ ถ้าเรายิงซ้ำอ่ะ อาจจะมาลุกจัดการเราได้นะครับผม ก็ถือว่าผู้พัฒนามอดเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียว นะ ก็ทำให้เกมนั้นสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ก็มอดซูมที่เราสอนลงไปเมื่อตะกี้นะครับผม นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้นะ ครับผม เนี่ย mod ล้อรอ <laughs> ผู้พัฒนาน็อตเอ้ย ผู้พัฒนา mod เนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับ คือทำได้ดีเลยอะ่ะ เออ พูดง่ายๆควยอะไรสัตว์ควยอะไรเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมึงเจอกันนะ เดี๋ยวก่อเกียร์รายให้ดู เนี่ยเมื่อกี้มันก็จะบาดเจ็บนะ แต่ผมเผลอไปยิง บาดเจ็บโว้ย ไอ้ควยมึงบาดเจ็บสิ อืมช่างแม่งละไอ้เหี้ยลูกซองอ่ะลูกซองอ่ะลูกซองอ่ะลูกซองเออแต่ถ้า จี ที เอ เนี่ยภาคเนี้ยถ้าแบบมี mod แบบเวลายิงขาคนแล้วมันแบบอ่อนแรงแบบล้มลงไปอ่ะเออแบบบาดเจ็บอ่ะทำให้เกมเนี้ยกลับมาแบบมันอีกครั้งเลยอ่ะเออแบบมี mod ต่างๆนานานะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อย perfect เท่าไหร่ละนะครับผมนะ ยังไม่ค่อยยอดเยี่ยมมากนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับว่าถ้าคุณแบบอยากให้มันเหมือน จี ที เอ V เลยอ่ะผมแนะนำว่าคุณไปเล่นเลยดีกว่า ไปเล่นอุ๊ยไปเล่นภาค จี ที เอ V เลยดีกว่านะครับผม ก็อันนี้ผมแค่มาแสดงว่าใครที่เออแบบไม่มีเครื่องเล่นอะไรเงี้ย ก็มาลง mod ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเฮียนี่มึงก็ตามพวกกูไม่เลิกนะ ก็จะล้มอย่างนี้นะครับผมนะควยอะไรสักควยควยควยอะไรควยนะ ก็เนี่ยยิงแม่ง ยิงแม่ง โอเคฮะ เดี๋ยวไว้ เออ เดี๋ยวก็จะมา โอ๊ย จะมาสอนวิธีแก้แมปไม่โหลดกันนะครับผมในเกม Grand Theft Auto เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเดสก์ท็อปเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปของผมอีกแล้วนะครับผม ก็จะได้นะ คุณจะเห็นตัวนี้ที่อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างละกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ Steam Memory Fix อะไรของมันเนี่ยนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เป็นตัวป้องกันนะครับ ขอย้ำเป็นตัวป้องกัน ต้องลงก่อนที่คุณจะลง mod นะครับ ถ้าลงถ้าลงหลังนี้มันจะไม่ได้ผลนะครับผม ให้คุณทำการนะฮะคุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปใน directory ที่คุณเก็บ mod เอาไว้ เอ้ย เก็บเกม จี ที เอ ไม่ใช่เก็บ mod กูไม่ได้มาสอนลง mod เออ นะชินแหละ นะ เนี่ย กดลากเนี่ย คุมทั้งหมดอะลากลงไปเลยนะครับผม ก็แค่นี้เพราะผมลงแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้ อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ